ลุงนักปราชญ์คะ ปลายกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
หนาวหนาวร้อนร้อนๆนะสิ
จะมีฝนตกไหมคะ
มีสิ อากาศแปรปรวนมันมักจะทำให้ฝนตก ถามทำไมล่ะ
ก็คุณแม่จะพาไปเที่ยวภาคเหนือมะลิก็เลยอยากถามไว้ก่อน
นึกว่าเอาการบ้านมาถามลุงซะอีก ดีแล้วละ ไปเที่ยวภาคเหนือก็ต้องไปช่วงอากาศหนาวๆ
ลุงนักปราชญ์คะ แล้วอากาศแปรปรวนเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากกระแสลมตะวันตก เดี๋ยวลุงจะอธิบายให้ฟัง
ลมตะวันตกคือลมที่พัดประจำบริเวณละติจูดกลาง ประมาณ 35 องศาขึ้นไป ในแต่ละซีกโลก กระแสลมในบริเวณนี้ส่วนใหญ่จะพัดจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ถ้ามีความแรงมากพอ ก็ทำให้เกิดคลื่นกระแสลมตะวันตก และแผ่ลงมาบริเวณละติจูดต่ำ อากาศด้านหน้าคลื่นกระแสลมตะวันตกจะยกตัวทำให้มีอากาศแปรปรวน เกิดฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกได้ ส่วนด้านหลังคลื่นอากาศจะจมตัวลงทำให้มีอากาศเย็นลง ท้องฟ้าแจ่มใส บริเวณประเทศไทยตอนบนจะได้รับผลกระทบจากคลื่นกระแสลมตะวันตกจากทางด้านประเทศพม่า โดยเฉพาะในช่วงปลายฤดูหนาว